จิ้งจอกเฒ่า สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นไม่มีเหตุผล จิ้งจอกเฒ่าบางครั้งความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ก็ไม่มีเหตุผลเสมอไป มันอยู่ที่อารมณ์ ความรู้สึก เล่นไป เทรดไป ราคาบวก บวก เหตุผลสนับสนุนก็จะตามมาเอง เช่นเดียวกับข่าวร้ายวันนี้ อยากจะเล่นตามแห่ ขึ้นอยู่กับความชอบความรักในการเสี่ยงโชค ผจญภัย ส่วนจิ้งจอกเฒ่าเน้นเชาได้เงินครับ ยูเรกา ลงดอย ขึ้นดอย เกมหุ้น ยูเรกา เล่นได้ดีอีกนิดเดียว นักลงทุนที่เคยติดดอยแถว เจ็ดสิบสอง สตางค์ถึง เจ็ดสิบห้า สตางค์ มีลุ้นได้ลงดอยแน่นอน การวิ่งขึ้นของราคาหุ้น ยูเรกา รอบนี้จะสร้างดอยใหม่ สูงเพียงใด สำหรับคนเล่นวันนี้ก็ต้องพิจารณากันเอง ว่าจะเป็นตัวตายตัวแทนหรือไม่ โอ อาร์ เอ็น หมดลม จิ้งจอกเฒ่าเห็นทรงหุ้น โอ อาร์ เอ็น แล้วคงหมดลม ไม่มีเงิน ไม่มีแรงดัน หลังจากออกข่าวดีแต่ไกลธุรกิจ เล็งจับมือพันธมิตร Mill Hill School โรงเรียนชื่อดังจากประเทศอังกฤษ และระดับนานาชาติมายาวนานกว่า สองร้อย ปี เตรียมต่อยอดธุรกิจ พัฒนาโรงเรียนนานาชาติ หลักสูตรมาตรฐานสากลจากประเทศอังกฤษ แห่งแรกในเชียงใหม่ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม